สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปชม Winter Garden ที่ Auckland Domain นะคะนี่ทางเข้าค่ะ ตามมาค่ะทุกคน Welcome to Auckland Domain. Going to see the flower in Winter Garden. Follow me, dear friend. ทุกคนคะมันมีทางเข้าสองทางนะคะ Two way. We go this way. Come. Come, come, no turn off, no turn off, no, no, no turn off. I want one. โอเค ทุกคนคะ เขาทำไว้สวยสวยแล้วก็คลาสสิก นี่ มันเป็นช่องเนาะ เป็นช่อง เป็นตาราง ตารางแบบนี่ทำไม้เป็นตาตาเนาะ ด้านนี้ก็นี่ผูกไว้ข้างนอกก็มีนะคะ ดอกไม้ด้านนอกนะคะทุกคน ค่ะ เราก็ นี่ด้านนี้ นี่ค่ะ มันจะเป็นโครงไม้เนาะ โครงไม้ เป็นโครงไม้แบบนี้นะคะ ทำให้แบบคลาสสิก ถ้ามาถ่ายรูปเนาะ แฟชั่น ใส่ชุดสวยๆมาถ่าย โอ้ สวยมากๆค่ะ รูปปั้นนะทุกคน ค่ะทุกคนคะมันก็ มีหนองน้ำตรงกลางนะคะ สวยมากเลยนู่นอีกหลังหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูหลังนู้นที่หลังเนาะตอนนี้เราก็ มาดูตรงนี้หลังนี้ก่อนเดี๋ยวเข้าไปทุกคนมันมีบัวนะคะ ทุกคน บัวใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกว่าบัวอะไรเนาะเนี่ย ภาษาไทยเนี่ยหนองบัวหนองบัวนี่ เดินเข้ามา วิกตอเรีย แอมแอมอะมาโซนิกาสงสัยบัวนี้ชื่อนี้นะเนาะ นี้ก็เป็น ดอกไม้ที่เขาปลูกไว้นะทุกคน ดอกอะไรก็ไม่รู้นี่ ดอกว่านต้นว่าน สวยจังเลย beautiful สีชมพูปิ๊งปิ๊งนี่ อ๋อ August กล้วยไม้ ขอสัมผัสหน่อย อันนี้นะ เป็นดอกเป็นแบบ ยาวๆเนาะนี่เนาะ ยาวๆขนๆเนาะ มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะทุกคน นี่ อันนี้ต้นเหมือนต้นข่านะแต่เป็นดอก เป็นดอกอันเนี้ย Beautiful beautiful นี่มันจะร้อนนะทุกคนนี่ ตรงนี้จะฮีทขึ้นมาร้อนทำให้มีความอุ่น ให้ต้นไม้ไม่ตายเนาะ อันนี้เป็นพวงเป็นพวง ด้านนี้ แล้วก็ดอกอันเนี้ยดอกเนี้ยสวยมากเลย สีแสดบักคัก สีแสด นี่สีชมพูสีชมพูสีชมพู ชมพูชมพู โอ้ย ใบอันนี้เหมือนใบยะนางเลย อ๋อเหมือนใบนั่น เหมือนใบไม่ใช่แบบ ใบหมาน้อยเคยหมาน้อย ทุกคนนี่ดอกเนี้ยดอกชะบาเลยนะ บานสะพรั่งเลย โอเคมาถึงตรงนี้ก็สีเหลืองนะคะสีเหลืองสีเหลืองนะ นี่ชื่อของเขาต้นทัดกันนะ ต้นทัด น้ำตกนะคะทุกคน โอเคทุกคนถ้าตรงนี้ว่านตรงนี้ใบสวยๆยาวๆเนี่ย โอเค แล้วเราก็จะไปดูฝั่งนู้นนะคะทุกคน โอเคขอบคุณนะคะ โอเคแล้วเราจะเดินไปฝั่งนู้นทุกคน ฝั่งนี้ก็มีดอกโอ้ ดอกอย่างเงี้ยสวยมากเลยเนี่ย ชอบดอกนี้มากเลยใบมัน ใบกลีบใบมันอ่อนๆช้อยดิ บานเลย ดอกป๊อปปี้เนาะป๊อปปี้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  ป๊อปปี้มีหลายสีโอ้ยบานสะพรั่งเลย สีชมพูเด้อสีชมพูสีส้มสีส้มสีเหลือง สีขาว สวยมากๆ สวยมากค่ะทุกคน รูปปั้นนี่ ถ่ายกับรูปปั้นหน่อย ขอบคุณนะคะ อันนี้ก็ นั้นก็มีนะทุกคนเนี่ย น้องเป็ด กาบกาบกาบ เป็ดเอ๊ะกาบกาบกาบ กาบกาบกาบ แล้วมองเข้าไปทุกคน โอเค แล้วเราจะไปชมในสวนนู้นนะ ว่ามีดอกไม้อะไรบ้างนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ไปชมต่อไปเลยเนาะ